สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับเมื่อนี้กาออกบ้านสวยๆครับพี่น้องออกบ้านสวยๆจากน้อยเนี่ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดูครับอยู่ทางเลี่ยงเมืองภูเขียวเนี่ยครับเห็นแต่ภูหยวกเนี่ยพี่น้องมาพ่อควายงามครับเห็นป้ายเพิ่นติดว่าควายงามบ้านแค่พะนาพี่น้อง กลับมาเห็นแล้วก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับขออนุญาตเจ้าของเราเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนอื่นกลับไปเบิ่งควายงามแล้วก่อนครับว่า เจ้าของเราเป็นผู้ใดเรามักเลี้ยงควายจังใดครับนี่ที่เนี่ยควายเราโตใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องครับ นี่ครับถ้ามีเสียงล้มเสียงรถแห้งก็ขออภัยด้วยพี่น้องอยู่ถนนใหญ่เลยครับถนนเลี่ยงเมืองรถบรรทุกหลายพี่น้องครับนี่ ก่อนอื่นกลับไปหาเจ้าของเราก่อนครับพี่น้อง นี่อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันแนะนำซื้อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ครับผมอาจารย์สมศักดิ์วัฒนพงศ์ อยู่บ้านแขตำบลผักปัง อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
โอ้เป็นอาจารย์เกษียณแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เป็นข้าราชการบำนาญครับ
โอ้หันมาเลี้ยงควายได้จากปีแล้วครับอาจารย์
เลี้ยงควายธรรมดาอยู่ตั้งแปดปีครับ
โอ้เลี้ยงควายธรรมดา
ทีนี้มาเลี้ยงควายงามมานี่ตั้งแต่ปีหกสาม
หกสามได้สองปีดีครับตั้งแต่หันมาเลี้ยงควายงามนี่
ครับปีสองพันร้อยหกสามหกสี่หกห้าปีนี้ปีที่สามครับเนี่ย
ปีที่สามเนาะควายงามเนาะ
ครับมาเลี้ยงควายงามสายพัฒนานะครับ
ครับเป็นไดคือได้หันมาใส่พัฒนาคือเพื่อนครับอาจารย์ควายพื้นบ้านเขาบ่ดีบ่
ครับ สมัยเจ็ดแปดปีเลี้ยงควายพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยหนึ่งอันดับหนึ่งเลยแหละครับขายยาก
ขายยาก
สองขายไม่ได้ราคาครับ
ครับ
แล้วประการที่สามนี่ กินอย่างอย่างไม่แค่ฮอตหลายก็ควายงามควายสายพัฒนาอีก
ครับ
การเลือระบบเจ็ดแปดปีบ่ได้ผลอย่างแรง
ครับก็เลยลองเปลี่ยนเบิ่งดีครับ
เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนไหม เล่น
ได้แรงบันดาลใจจังไดคือเปลี่ยนเป็นควายงามครับได้หม่องใดเพิ่นตัวอย่างเพิ่นบอกครับ
แรงบันดาลใจกัน ศึกษาจาก YouTube ศึกษาจากคลิปแล้วไปดูฟาร์มใหญ่ๆเพิ่น
ครับ
ไปทุกจังหวัดแหละครับ
โอ้ไปศึกษาดูงานเลย
ครับไปศึกษาไปเบื้องโตเบื้อง ไปเบื้องโตแล้วก็ศึกษา
ครับ
ดูตำราการเลือกควายงาม
ครับ
ศึกษาอยู่ตั้งสองสามปีหมดละ
ครับก็เลยหันเลยบ่ครับทุ่มเลยบ่
ครับเลยหันแรง
ตอนเลี้ยงควายพื้นบ้านเลี้ยงลายจากตัวว่าอาจารย์เลี้ยงลายจาก
ครับ เลี้ยงพื้นบ้านเลี้ยงเท่าละเจ็ดตัวแปดตัวนะครับ
โอ้
มันมีเนื้อที่อยู่ทางสนามบิน
ครับก็เลยเลี้ยงเนาะ
เนื้อ ครับเลี้ยงบางทีก็สิบกว่าตัว
ครับ
ขายได้ตัวละสองหมื่นสามหมื่นสี่ห้าหมื่นบ่เกินนั้น
อ๋อ นานรวยบ่อาจารย์เลยเปลี่ยนเล่นบ่ครับวันนี้
โอ้ยมาแต่รวยแล้วครับที่หาไส้ที่อยากที่เอากำไรเนี่ยยากลำบากหลาย
ครับวันนี้ก็เลยจับเล่นบ่ครับวันนี้
ครับ ครับบัดนี้มาหันมาสายพัฒนาสายควายงามนี่ก็พ้อได้กินได้ใส่แน่
โอ ครับโอ้เน้นอาจารย์เน้นแบบขายไปเรื่อยคือกันแม่นบ่ครับ
ก็ถ้าหากมีคนมาแบ่งปันก็แบ่งไปเรื่อยแหละครับ
โอ้สไตล์คล้ายๆนี้
ขายเรื่อยขายเรื่อยซื้อมาเรื่อย
ครับซื้อเข้าซื้อออกพบบันไดห้อยบุญว่าสันครับอาจารย์นี่
ครับ ซื้อเข้าซื้อออกก็พอถึงขั้น
จากจากมือนี้ครับมีสองเมียเท่านี้บ่อาจารย์
ก็บ่ บ่ถึงขั้นได้ห้อยดอกก็เลี้ยงเล่นๆไปค้รับมีสองครับช่วงนี้มีสองแม่
โอ ควาย มีสองแม่เลยพี่น้องโตอย่างงามเลยนี่
ครับ
แม่แรกนี่เพิ่นซื้อว่างไหนครับอาจารย์นี่
แม่แรกนี่แม่โหนกซื้อเหรียญเอิญง่ายๆซื้อโหนก
แม่โนก
ซื้อเอิญเต็มๆกับแม่โบราณครับ
แม่โบราณโอ้
แม่โบราณสไตล์โบราณนะ
ไว้สายโบราณติครับ
ครับ ลูกเพชรอุดรครับ
โอ้ลูกเพชรอุดร
ลูกสาวเพชรอุดรเลย
ลูกสาวเพชรอุดรแม่เพิ่นเด้ครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
แม่เพิ่นพื้นบ้านบ่อาจารย์
ครับ แม่เพิ่นกับ สายไอ้สายเก่าแก่จากพุ่นละครับกาฬสินธุ์
โอ้เบิ่งหางเพิ่นเนาะอาจารย์งาม
ครับเบิ้งหางเบิ้งท้ายเบิ้งกก
เพิ่นสูงหลายปานใดครับตอนนี้
ขา เดินสูงร้อยสี่สามครับตัวนี้
โอ้ อ้วนท้วนสมบูรณ์หางยาว
รับประกันที่ร้อยสี่สามอ้วน
ครับ
ท้อง
ท้องแล้วตีไหนครับ
ท้องแล้วครับท้องหกเดือนนี่แหละ
ท้องหกเดือน
ครับ
อ่าอาจารย์อยากปล่อยอยู่ได้ตัวเนี่ยแม่นบอกครับนี่
อันนี้ที่แบ่งปันอยู่กันตัวนี้ที่เปิดราคาอยู่
คันได้ราคาก็มักก็สนใจก็ค่อยเบิ่ง
ครับได้ราคาบ่แพงบ่แพงดอก
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมอาจจะเป็นคลิปเปิดราคาอาจารย์ด้วยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ค่อยล้อเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
หรือว่าใจฮ้อนคลิปแรกนี่ก็สิลงเบอร์โทรกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นท้องได้จากเดือนก็อาจารย์
ท้องหกเดือนนะครับ
หกเดือนท้องอันใดก็บิ๊กเบิร์ดติ
ทับบิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ดพี่น้องโอ
ผสมพันธุ์เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
้ ครับท้องแท้แน่นอนแม่นบ่ครับ
สิงหาครับมีใบ
เพิ่นอายุหลายปานใดอาจารย์เพิ่นมีบ่มีลูกมานำบ่นี่
ได้ได้ลูกนึงแล้วครับเนี่ย
โอ้ลูกหนึ่งนี่ลูกสองขาท้อง
ได้ลูกนึง ลูกสองกระท้อง
ก็สิประมาณท่านพอห้าปีบ่อาจารย์
ลูก กับควายห้าปีแล้วครับเนี่ย
เนี่ยโอ้ห้าปีเนาะ
ควายสี่ปีกว่าห้าปีเนี่ย
ครับมาเบิ่งตัวที่สองก็จัดตัวที่สองนี้บ่
ครับตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่หน้าทางดังคมได้พี่น้องคนนะ
ครับ ตัวที่สองนี่ลูกเจ้าแบงค์
ลูกเจ้าแบง
ครับ เจ้าแบงค์ เป็นน้องของน้องสาวเก้าเจริญเนี่ย
โอ
เจ้าแบงค์นี่เป็นพ่อของเก้าเจริญ
้ เจ้าแบงนี่เป็นพ่อของเก้าเจริญ
ของ พวกละครับทั้ง พิษณุโลกมัน
ถือว่าเป็นน้องน้องเก้าเจริญดิอาจารย์ตัวเนี้ย
บัดนี้ท้องท้องทับบิ๊กเบิร์ดครับเนี่ย
ครับบิ๊กเบิร์ดอีกแล้ว
ทับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
โอ้อาจารย์คือมักสายบิ๊กเบิร์ดเลยครับเป็นไหน
ครับ มักสายบิ๊กเบิร์ดผมมีควายอีแม่ตัวหนึ่ง ซื้อจากออโต้ฟาร์มนั่นห้าแสนบาทเป็นหางดอก
โอ
ทับ้บิ๊กเบิร์ดออกมาลูกงามหลายลูกได้ตั้งห้าหกแสนครับ
โอ้อ้าวเดี๋ยวพี่น้องบิ๊กเบิร์ดนี่ฟาร์มคนอยู่ใส่อาจารย์บิ๊กเบิร์ดนี่
ครับมัน โอ้ยบิ๊กเบิร์ดกลับมาเป็นทางหนองบัวลำพูเลยครับ
โอ้พี่น้องผมผมมีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก
ครับบิ๊กเบิร์ดไทยลูกงามหลาย
ผมขี่มอไซค์เนาะอาจารย์เนาะไปย่างมาย่างเนาะ
ครับครับโอ้ยบัตรพาไปเลยไหม
ครับนี่
เดี๋ยวรถเก๋งเดี๋ยวรถพิกอัพพาไปเฮ็ดคลิป
พ่ออาจารย์กับเบิ้งแบบเรียบเรียบสบายสบายแต่มีระดับด้วยเนาะอาจารย์เนาะนี่เนาะ
ครับอากาศถ่ายเทดีครับลาดพื้นซีเมนต์เรียบร้อย
โล่งครับนี่เบิ้งดูพี่น้องโอ้เทพื้นในความ
ลาดพื้นซีเมนต์แล้วทรายลงครับ
สายลงพร้อมมีฟูกพร้อมหมดนี้มันบ่อาจารย์
ครับมีฟูกพร้อมมียาง
โอ้นี่ครับ
มีผ่ายางปูให้
อาจารย์หามองอันนี้มองย่างเล่นดีอาจารย์ครับนี่
อันนี้มองเลี้ยงมองเล็มยา
โอ้ส่วนส่วนมากที่ปล่อยเวลาใดครับนี่ปล่อยย่าง
ผมจะปล่อยหกโมงเช้าถึงสองโมงเช้าครับ
โอ้แล้วเข่าคอก
ให้กินยาเล็มยาแล้วก็ลงน้ำนอนน้ำ
ครับ ตอนบ่ายได้ปล่อยอีกว่าอาจารย์
ถ้า สามโมงก็เข้าคอกไปตอนบ่ายก็สี่โมงแลงครับ
โอ้แดดร่มล้มตกเนาะ
ครับถึงหกโมงแลงคำเขาคอก
เนี่ยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งคอกเรารู้มัน
ปล่อยเขาก็ย่างไปกินยาเองเขานอนน้ำเขาคอกเอง
แต่ละคอกนี่กว้างจากเมียนยาวจากเมียนครับอาจารย์นี่
โอ้กว้าง มันห้อง ทั้งทั้งลึกของไปบนมันสิบศอกห้าเมตร
ห้าเมตร
ทั้งนี้แปดศอกสี่เมตร
สี่เมตรห้าคูณสี่เมตรเนาะโอ้ผลนะครับทำจากไม้ยูคามุงโลกับเบื้องดีเด้เนาะอาจารย์เนาะนี่
ครับ ครับ
มีล้างหญ้าอันนี้เป็นล้างน้ำเลยเดี๋ยวอาจารย์นี่
เป็นให้เป็นห้านยาล้างยาเป็นน้ำ
โอ้มีน้ำพร้อม
ครับห้านยาล้างยา
อย่างน้อยก็ได้เป็นนอนขีดตม
ครับ
สมโศกเราพอท่านได้ปล่อยเกียร์ขีดตมได้พี่น้องมื้อนี้ก็สิเห็นเต็มๆเลยพอครับ
เออเพราะ เออ
แม่ อาจารย์เนี่ย
แม่นี่ท้องเจ็ดเดือนนะครับเนี่ย
ท้องบิ๊กเบิร์ดนะเนาะโอ้เจ็ดเดือนแล้วหัวพี่น้อง
ครับ ผสมพันธุ์ต้นเดือนกุมภาเลยเนี่ย
อืม
ทับบิ๊กเบิร์ดมีใบทับมีหลอดเรียบร้อยครับ
ว่าครับ ว่าเพิ่งรู้เพิ่น
อ่า
ผลแปลกหน้ามากินยาเก่งเรื่องเนาะอาจารย์เนาะนี่เนาะ
โอ้ กินยาเก่งกินยาผมเลี้ยงกินยา
กินแต่ยาสิครับมีอาหารเสริมบ่
ครับยามยามขึ้นก็กินฟางบ่บ่ได้ให้หัวอาหาร
บ่ได้หวยอาหาร
บ่ได้ให้ทำนะครับ ก็มีบ้างบางทีก็ได้กล้วย
ผมดู โอ้ได้กล้วย
กล้วยเจ้าของแน่กล้วยลูกหลานมาขายให้ซื้อให้กล้วยให้กิน
นี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงควายจะเน้นให้มันเป็นสร้างอะไรเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับเลี้ยงทั้งนี้
เลี้ยงด้วยหญ้าแบบโบราณจังซี่ล่ะเนาะ
เลี้ยงธรรมดาที่ก็อ้วนได้หละครับ เพราะว่ามันมันมันได้กินหญ้าอิ่ม
ครับ อาจารย์ตั้งแต่หันมาเลี้ยงควายงามนี่อาจารย์ได้ไข่หลายตัวแล้วติครับ
เอาได้ขายหลายตัวเติมแล้วครับ
ควายงามกับควายบ่พื้นบ้านนี่ควายงามดีกว่าเห็นเห็นแม่นบ่อาจารย์
ปี โอ้ยหนีกันหลายครับ
ลองเว้าสู่เพิ่นฟังดู
ก็สมมติเราซื้อมาตัวละสามแสนเขาก็ได้อยู่ อ่าสี่สหาหมื่นหรือแสนกว่าบางทีก็ฟุกมาก็
ครับ
ตัวละหาสี่ห้าแสนก็ได้นะครับ
ครับโอ้กำไรอ่ะ
มัน ครับ
พวกน่ะดีเห็นเห็นเล่นบ่อาจารย์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยตั้งแต่มกราถึงธันวาก็ ก็พอได้พอได้ใส่อยู่ได้หรอครับ
ครับ
มันจะต่างกันหลายกับควายเนื้อกับควายชาวบ้าน
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้บ้านบ้านสวนหลังนี้ได้จากควายงามมันบ่อาจารย์ไง
ได้ได้จากควายงามหมดครับ
เนี่ยเพิ่งดูพี่น้องที่ติดทางกันดำซีเลนบุญได้เนาะอาจารย์
ครับ บ้านบ้านโมเดิร์นหลังนี้ก็เจ็ดแสนห้า
พุ่นน่ะได้จากควายงามทั้งนั้นเลยบ่
แล้วก็กระท่อมอีก เทพื้น เอาไฟหน้าฟ้าหน้าปากรวมเบิดล้านเบิดล้านสามนี่ได้จากควายงามหมด
ได้จากควายงามภายในสามปีเด่นบ่อาจารย์
เมื่อเป็นสามปีครับมกราหกสี่มาถึงธันวาหกสี่นี่
อ๋อ
ได้ล้านเจ็ดครับทั้งหมด
แสดงว่าอาจารย์สายตาแหลมคมด้วยครับเลือกซื้อควายเราขายได้กำไรหลายไหมครับ
ครับ ครับ ครับต้องต้องต้องเบิ้งต้องเบิ้งให้งามที่สุดครับ
ครับมีมีอาจารย์มีเทคนิคบอกมือใหม่บ่ครับข้าเพิ่นอยากจะเลื่อนรอยตามอาจารย์วิธีการเลือกควายงามนี่
ครับ วิธีการเลือกของผมกับหนึ่ง ผมจะเบิ้งลักอัตลักษณ์ของควายไทยนี่แหละ
ครับอัตลักษณ์มาก่อนเลย
ตาเต็มแก้มจ้ำทุ่งนองขาว
ครับ
อ่องคอแล้วให้เลือกตัวใหญ่ๆอ่างๆแล้วก็นิสัยนี่ผมที่เลือกตัวที่หู
ตัวใหญ่ๆอ่างๆ ตัวหู้ๆ
ซื้อมาให้ให้กาว่าให้ คนเห็นนี่ต้องมักน้ำเผารถล่ะ
โอ้ <laughs> กันผมมาผมก็มักน้ำเราที่พี่น้อง
ต้องต้อง ครับต้องต้องให้งามครับ
ครับ
คันว่างามมันไม่คนมักน้ำก็ จักจีเลี้ยงไปอย่างว่า
แล้วพวกเราพวกสายอาจารย์
ทีนี้เขาก็ต้องเบิ้งแม่แหละครับ
อืม
เบิ้งพอพันธุ์
ครับ
ดีบ่ดีแล้วก็เบิ้งแม่
ครับ
สายแม่สายใดสายใดเลือกแล้วครับต้องเลือก
โอ้เรียกเนาะเพราะว่า
แล้วก็ต้องดูไปถึงว่าให้ลูกเก่งบ่
ครับ
นี่จังสองตัวอยู่นี่ก็มีสุดยอดได้เลี้ยงให้ลูกเลย
เนี่ย
คันคันให้ลูกบ่เก่งก็บ่เอาครับ
เนี่ยแต่ว่าลูกเพิ่นไปใส่อาจารย์ยกขายไปเบิดแล้วติ
ลูกนี่ ตัวใหญ่นะครับที่สูงร้อยห้าสิบนี่ นี่ขายแล้วครับเจ้าของเก่าเพิ่น
โอ้ขายแล้ว
ออโต้ฟาร์มพอนรงค์เพิ่นขายลูก
ขายไปเรียบร้อยโอ้แม่
ผมบ่ผมบ่สู้
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบ
ครับสูงร้อยห้าสิบครับ
แม่นี่ก็อยากปล่อยกันบ่อาจารย์นี่
แม่นี่ก็คณะได้ห้องได้ราคาเนี่ยกับบ่ว่าครับ
เออค่อยโทรมาบอกกันเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าคลิปแรกนี่บ่มีการเปิดมันบ่อาจารย์ให้ชมเนาะอาจารย์เนาะ
เออคอยคอยโทรมาบอกกัน ครับให้ชมกันชิปแรกนะ
แต่ว่าคลิปสองอาจารย์เราสิเปิดอยู่ค่อยเบิ่งรายละเอียดต่างๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมครับผมครับผม
นี่ครับเบิ่งดูนอกจากเลี้ยงควายแล้วขี่มันนี่ก็ขายได้เด้แม่นบ่อาจารย์นี่
ขี่ขี่ขายได้แต่ผม
ครับ
บ่บ่ขาย
เนี่ยเอาไปหยัง
เลี้ยงควายงามอยู่นี่สามปีนี่ให้พี่ให้น้องมัด
โอ้ให้ซื้อๆเลย
ไปอยากได้มาเอาไปไปอยากได้มาเอาไปเพราะว่าพอให้เพิ่นแล้วเวลาเขาไปขอหญ้าเพิ่น
ครับ เพราะว่าเป็น โอ้ต้อง
อยู่ให้อยู่นาเพิ่นเพิ่น
ทดทดแทนกันเนาะวันนี้เนาะ
ครับเพิ่นว่าครูสากมาเอาหญ้าแม่หญ้างามดอก
ครับ เพิ่นก็เลยบ่ต้องเอาเงินนะเพิ่น
ก็ ก็บ่ขาย ถือคติว่ายิ่งให้ยิ่งได้
ครับนี่เห็นบ่พี่น้องครับแต่มันก็เป็นการแลกเปลี่ยนโดยปรินัยเนาะอาจารย์
ยิ่งเอายิ่งอด ครับแลกเปลี่ยน ครับครับ อันนี้แม่ใหญ่
ครับแม่ใหญ่โอ้งามเบิ่งพี่น้องแม่นี่เพิ่นอายุจักปีครับอาจารย์
ครับแม่ แม่นี่ อายุห้าปีที่เขาหกปีแล้วครับ
ห้าปีหกปีโอ้อัตลักษณ์มาเต็มจังจันแล้วว่าอยู่ด้วยล่ะคุณพี่น้อง
ครับ ครับอัตลักษณ์ตาเต็มแก้มจำทุกน้องขาว
ขออ่องสองสองช่องคุณนะครับพี่น้องเบิ่งดู
อ่องคอขาว ถ่ายมะนาวตัด
วิธีการเลี้ยง <laughs> แต่แต่ว่า
อ่างต้องอ่าง
แต่ว่าท้ายผมบ่เข้าไปแล้วพี่น้องเบิ่งทั้งนอกนี่
เออ เออ หน้าตาต้องต้องได้
โอ้หน้าทางดังคมท้รงเขากับบานเปิดเปิดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ต อง ครับ ครับ เขาคันเขาคันซ่อนไง
ครับพี่น้อง ครับนี่ เบิ่งควายอาจารย์แล้วคัดสรรเองเลย
เออ อีกอีกตัวนึงนั่นอีแม่โหนกนั่นเขาคันซ่อน
เบิ่งพี่น้อง
เขาแบบ
<laughs> เพิ่นจะออกก้อนน้ำ
เขาแบบโบราณ ครับ
ฝนตกดีดีอาจารย์ทั้งบ้านเจ้าเนี่ย
โอ้ฝนตกดีครับช่วงระยะสองสามมื้อมาเนี่ย
ครับ
ครับ
ตกแน่ให้เขาเพิ่นได้เกี่ยวเนาะหุ่น
อันนี้ถ้า คิดว่าถ้าถึงเดือน ธันวาเนี่ยจะได้ลูกทั้งสองตัวแล้วนี่
เนี่ยโอ้ได้กินน่องแท้ละมันบ่ครับคัน
ครับ เออได้กินน้องอยู่ได้ลูก
ขันบ่มีคนมามังน้ำบ่สนใจไปก้อนน่ะ
แต่ว่าอุ่นอุ่น อุ่นตาสาวเบิดแล้วครับได้ลูกตัวแม่หมด
ลูกตัวแม่เบิดอีกต่างหากคุณน่ะพี่น้องโอ้ลูกพ่อพันธุ์ดังทั้งสองตัวบิ๊กเบิร์ดทั้งสองตัวเลยพี่น้อง
ครับ ลูกตัวแม่หมดแล้ว ครับ ทำทั้งบิ๊กเบิร์ดทั้งสอง
เป็นลูกสาวพร้อมเด้ครับนี่เรา
ครับ
อันตราสาวเบิ่งเรียบร้อยแล้วเด้ แต่ว่าคัน
แม่แม่ลูกเพชรอุดรนี่ก็ทับบิ๊กเบิร์ด
ครับทับเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่
ครับ อีแม่ใหญ่ร้อยห้าสิบนั่นก็ทับบิ๊กเบิร์ด
เนี่ยครับเบิ่งดูครับเบิ่งเราเห็ดคอก
แถวนี้แถวนี้เอาลูกบิ๊กเบิร์ด
ผู้ใดสนใจอยากสอบถามหรือว่าอยากมาเล่นมีเบอร์โทรฝากเพื่อนว่าอาจารย์เจ้าอ่ะ
มีครับ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
ศูนย์ห้าสองเก้า
ศูนย์ห้าสองเก้าอยู่ถนนเลี่ยงเมืองภูเขียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอยู่เลี่ยงเมืองภูเขียวเลย
อันนี้เป็นเขตบ้านแขนว่าอาจารย์
เขียวครับบ้านแข
บ้านแขตำบลอย่างอาจารย์
บ้านแขตำบลผักปัง
โอ้ตำบลผักตัง
อำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวนี่แหละครับเส้นเนี่ยพี่น้อง
จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมามาหาง่ายครับ
บรรยากาศดีๆอาจารย์อยู่นี่ตลอดละครับมาเล่นน้ำเล้า
อยู่อยู่ตลอดครับอยู่ตลอดนอนนี่
มาเบิ่งควายงามน้ำเล้านี่มาเบ้าน้ำเล้าเนี่ยพี่น้องครับนี่
นอนนี่ ครับ นอนนี่อยู่คนเดียวซ้ำ
ครับนี่
นอนนี่กินนี่
นอนอยู่นี่กินอยู่นี่เกษียณแล้วเด้มันบ่อาจารย์
ครับ โอ้มันสามปีแล้วครับอยู่เนี่ย
ครับ
นอนอยู่นี่สามปีแล้ว
นอนเลี้ยงควายครับเห็นว่าซุมื้อนี่ครับควายงามนี่
บ้าน บ้าน
นอกจากสิได้เงินแล้วประดับบารมีได้พร้อมนี่อาจารย์นั่นบอกครับนี่
ครับ ครับครับประดับบารมี
เพราะบัญชีรถคันละเป็นล้านสองล้านนะพี่น้องครับเบิ่งควายเราดูหุ่นนะ
ครับ บ้านอยู่ทางไหนก็ให้คนเศร้าเบิด
เนี่ย <laughs> มาอยู่ทงให้ทงนาเลยเนาะ
ครับมาอยู่ตรงมาอยู่นาเลย
นี่แหละครับเอาเป็นว่าคลิปแรกนี่ก็ ทายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ถ้ามือใหม่อยากเลี้ยงคืออาจารย์ครับเราก็เริ่มมาจากควายพื้นบ้านเขาละครับก็
ครับแมนดู
ค่อยขยับขยายไปด้วย
คอยขยับบ้าง
เหตุผลประการต่างๆนานาละเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละครับคันผู้ใดสนใจก็
เริ่ม
โทรมาสอบถามเราครับแต่ว่าเราสิเปิดราคาอยู่กับค่อยเบิ่ง คลิปที่สองอีกเด้อครับเพื่อเป็นรายละเอียดต่างๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
คลิปแรกนี่ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ